วิธีสมานแผล เราคงต้องตายไปจากโลกนี้แล้วแน่เลยเนี่ย
เราจะให้หม่อมฉันทำยังไงแล้วเพคะ ก็ตอนนั้นมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบพระองค์ท่านไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วเพคะ
รู้ไหม ยามพี่ได้
ขอบคุณเสียงปรบมือครับพี่น้อง
พบหน้า ช่างสวยบาดตา ยิ้มมาบาดใจ ว่าพี่นึกรักอยากถามคนงามถามไทยทุกห้อง หัวใจ มีคนมองไหม การดา
หลอกถาม หรือแกล้งอำเล่านั้น เจอแทบทุกวัน ไม่เห็น มองมา หลอกได้ หลายคน หลายหนมาแล้วสิท่า เดี๋ยวรัก เดี๋ยวลา เดี๋ยวก็หายหน้า ตั้งห้าหกปี
ใจ รักเจ้าแจ่มจันทร์ ตั้งแต่ก่อนนั้น นานนานถึงป่านนี้
โอ้ใจเราก็ไปรักเขา เสียแล้วละสิ
ขาดผู้เกี่ยวแขน
เรื่องฟองเรื่องแฟนน้องยังไม่มี เจ้าชู้จริงๆหรือพี่ ชีก็ไม่มีใครเหมื
ใครเจ้าชู้แล้ว
อน
เชื่อไหม หัวใจรักเจ้า นะจ๊ะ
อย่าหลอกกันนะ พูดจา เลิงเลือน
พี่รักเต็มร้อยถึงแม้ วันคืนคลอยเคลื่อน
แม้ไม่ ลืมเลือน ขอรับเป็นเพื่อน ดวงใจ
เฮ้ย ขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยจ้ะ เอาโยกเข้าไปหนู เฮ้ย อือ
ขอบคุณพี่ปุ นี่นะฮะ
ขอบคุณมิตุ้ยนะคะ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดชายชวนห่างไกลสุดคำครวญน้ำลมกลับหวนรักไกลกัน
คำรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำนั้นแต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลันคอยทุกคืนวันเวียนเป็นพันที่มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่คนใด
ฮิ ชิ
ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัล
ขอบคุณครับ วอลมจ้าพัดพากูรักของข้าคืน
แม่แชร์ด้วยนะคะ
จำทนฝืนขนอนสะอื้นน้ำสวงใน ลาลาลา อยู่แห่งไหนหรือลืมผู้ใจคนเก่าก่อนปล่อย
ลมยังครางครวญและพาใจปวนปั่นหนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนโอบที่ป้องกันลมไปสู่แค่สองแสงอาวรณ์ใจร้อนนอนนอนก็มอนดูเดียวได้
ระวังล้มนะจ๊ะ
จงเย็นดูใจ ใครเฝ้าลงคอย
ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวนหากไกลสุดคำครวญน้ำลมกลับหวนรักไกลกัน
คำรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำนั้นแต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลันคอยทุกคืนวันเวียนเป็นพันและมันคอยนอนยังละเมอ
คุณนวลว่าอะไรจ๊ะ
เธออยู่คนใด
วอนลมจ้าพัดพาผู้รักของข้าคืนจำทนฝืนก็นอนสะอื้นน้ำสวงในลาลาลา อยู่แห่งไหนหรือลืมผู้ใจคนเก่าก่อน
ลมยังครางครวญและพาใจปวนปั่นหนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนโอบที่ป้องกันลมไปสู่แค่สองแสงอาวรณ์
ใจ
ใจ
ร้อนนอนนอนก่อนมอนอยู่เดียวได
ร้อนนอนนอนก่อนมอนอยู่เดียวได้
้
จงเย็นดูใจ ใครเฝ้าลงคอย
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลอีกครั้งครับพี่น้อง
เมื่อสองคน โอเค ศรรามขอ เซกูดบา
สวัสดี หมดเวลาทำการแสดงครับ
ย